เป็นสาวแล้ว
ใช่ ไปเดินห้างด้วยกันเขาเนาะเขาบอกว่าขอไปเข้าห้องน้ำหน่อยนะคะเขาเดินเข้าห้องน้ำหนูหันก็ไปว่าตายแล้วทำไมลูกตัวใหญ่ขนาดนี้ <laughs> โตแล้วเหรออะไรเงี้ย
ตัวจะเท่าเราแล้ว
ใช
เออ่ เป็นสาวมั่นมากขึ้นว่างั้นน่ะใช่ไหมเออ
น่าจะ
อะไรนะ
<laughs> น่าจะ
น่าจะน่าจะนะความรักของต้อมก็ดำเนินอยู่ต่อไปใช่ไหม ตอนนี้ทำไมหัวเราะอะไร
ดำเนินอยู่ค่ะ
ดำเนินอยู่ตอนนี้มีรักใหม่
ค่ะ
คนหนึ่งแล้ว อันนี้อาพูดเลยว่าเด็กกว่าตั้งแปดปีนะใช่ไหม
ค่ะ ประมาณแปดเก้าปี ถ้าถามว่าเราอ่อนเราอ่อนมาจีบก็มีนะคะ
นี่
ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด
มี
นี
มี่ อ่าไม่รู้มันหลุดมายังไง
แล้วอย่างคนนี้ที่ที่คบอยู่ปัจจุบันนี่คบมานานแค่ไหนล่ะคะพี่ต้อมคะ
ก็สามปีได้ค่ะ
สามปีแล้ว
สามปี
เขาเป็นผู้ชายแบบไหนถึงเอาชนะใจเรา แล้วก็ อยู่กันมาสามปีแล้วเนี่ยค่ะ
นางเป็นคนเรียบๆค่ะ อะไรก็ได้ ใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออใจใจเย็นมาก จะเป็นแนวแบบสอนเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออบางทีเวลาเราปี๊ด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 อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบ เออทำให้เราใจเย็นลง
ดูแลดี เห็นว่าดูแลดีมากๆ
มาก
อย่างเช่นอ่ะสมมุติถ้าเรามีกอง ตีห้าเขาตื่นไปส่งไหมคะ
ส่งตลอดค่ะ
เลิกกองเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อยู่ด้วยตลอด ก็รอรับตลอด
โอ้ยยอ
เออไปงานที่ไหนคือไปด้วยกัน เอาเป็นว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทุกๆวันอะไรเงี้ย ก็ แทบจะอยู่ด้วยกันตลอด เขาเอาชนะใจได้หลายๆเม็ดที่แบบเล็กๆมาก บางต้องเคยไปเดินแบบแล้วแบบเหนื่อยมากเนาะ ก็โทรหาว่าแบบ อุ๊ย รองเท้าอยู่ไหนคะ รถอยู่ไหน ไม่ ไม่ไหวแล้วน้องอยากเปลี่ยนรองเท้ามากอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินไปที่รถ ยังไม่ทันถึงรถรองเท้าผ้าใบมาเรียบร้อย กำลังจะเปลี่ยนเขาลงไปก้มเรียบร้อยแล้วถอดรองเท้าให้ทุกสิ่งอันน้องบอกเออไม่เอาไม่เอาไม่ต้องทำไม่เป็นไรทำได้นั่งนั่งนั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็จะนวดนวดนวดให้
อืม
คือจะเป็น step แบบเนี้ยที่เขาทำซึ่งเราก็จะไม่ค่อยอยากให้เขาทำให้อะเนาะ แต่แบบเออเขาก็จะมีอะไรที่แบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยที่แบบช่วยได้ตลอด เวลาเขานั่งทำงานอยู่บนโต๊ะเขาลืมไปเออเรานอนอยู่บนเตียงเงี้ยก็ทำงานอะไรเงี้ยเขาก็จะหันกลับมาอืมนวดนวดเท้าให้แล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็จับจับอยู่เหมือนกับว่าเรายังอยู่ด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม เสมอต้นเสมอปลายไหมคะ
ม
เสมอต้นเสมอปลาย
ปีแรกเป็นยังไง สามปีผ่านไปก็ยังเป็นอย่างนั้น
ก็ยังเป็นอยู่
อ่ะอันเนี้ยสำคัญเออ
อืม
ไม่ใช่ไม่ไม่ข้าวไม่ปลามันเนาะเอ่อ
ใช
แต่หนูพยายามให้มันตลอดเวลา
น่ามา แต่จ้า
เฮ้ ย
ไอ้ไอ้เนี่ยสำคัญ
มันออกเหรอ
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยสำคัญ
แล้วเจอกันได้ยังไงคะกับหนุ่มคนนี้
เจอกันไปทำงานมากกว่าค่ะ
เออ
แต่เขาเหมือนแบบเข้าไปแบบไปช่วย ก็จุ๊บกระจิ๊บในกองมากกว่า ก็ไม่ได้จริงๆเขาไม่ได้ทำงานหรอก เขาเข้าไปช่วยอะไรเงี้ย ปีหนึ่งผ่านไป มีส่งเพลงมาให้ฟังอะไรเงี้ย
อืม
ส่งเพลง
ใช่
เขามีแต่ส่ง Hermes ให้เนาะไม่นี่ก็ส่งเพลง
เออ อันนี้ส่งเพลงมาให้ฟัง
ส่งมาเป็นอะไร
ส่งมาในไลน์เนี่ยแหละค่ะแต่บอกว่าเป็นเพลงของคุณจรัลมโนมเพชรอะไรเงี้ย
อ๋อส่งมา
อืม
อ๋อ
เออเพลงอะไรพี่สาวครับตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
อ่า
เอาแล้ว
<laughs> รักพี่สาวแล้วครับอะไรนั่นแหละแล้วก็เพลงอะไรวะอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบไปเปิดเพลงเต็มอุ้ย
เออ
เฮ้ยมันส่งมาอย่างนี้คืออะไรอะไรเงี้ย
เออ
เขาบอกค่ะมีอะไรจีบเหรอ
อืม
เขาก็
ไลน์กลับไปถามเลยจีบเหรอเหรอ
<laughs> จีบเหรอคิดอะไรอยู่
เออ
ผิดพลาดหรือเปล่า
<laughs>